สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอนยังอยู่กับเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ของใหม่นะคะ ยังเห่ออยู่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะทดลองสูตรไปให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ เดือนนี้ค่าไฟขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง วันนี้จะมาชวนทำไข่ต้มค่ะ ของแอนเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบไข่แบบในคลิปนี้นะคะ ก็เวลาเท่าของแอนได้เลยค่ะ ถ้าชอบสุกมากกว่านี้ก็เพิ่มเวลานิดนึงนะคะทำไข่ลวกก็ลดเวลาลงหน่อย แอนใช้ 4 ฟองนะคะ เพื่อนๆ ไข่เนี่ยเป็นไข่อุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ได้ออกจากตู้เย็น แล้วก็ใช้ไฟ 160 นะคะเพื่อนๆ 160 องศา 7 นาที พอดีเป๊ะนะคะ 7 นาที ได้ไข่ยางมะตูมเลยค่ะ อันนี้แอนพอใจมาก ก็ถ้าเพื่อนๆชอบไข่สุกกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มเวลาไปอีกสักนาที 2 นาทีได้เลยนะคะ ไข่ไม่แตกไม่ระเบิดไม่อะไรนะคะ แอนก็ออกจากหม้อทอดเสร็จแล้วก็มาใส่ในน้ำ อันนี้เป็นน้ำธรรมดานะคะ ของแอนไม่ได้เป็นน้ำเย็นหรืออะไรก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้คลายความร้อน เสร็จแล้วก็มาปอกกัน นี่ค่ะ ของแอนก็ปอกยากนิดนึง เพราะว่าเป็นไข่ใหม่นะคะนี่ค่ะ ฟองแรกปอกไม่ยากเท่าไหร่ พอฟองที่2แอนก็มีทำเสียหายเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแอนยังไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าใส่ไข่เพิ่มขึ้นมากกว่า 4 ฟองเนี่ยค่ะ จะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นไหมนะคะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจค่ะ ไว้จะลองให้อีกทีหนึ่ง นี่ค่ะเรามาผ่าดูกัน แบบที่แอนชอบคือไข่แดงเนี่ยยังนิ่มแบบตรงกลางๆค่ะ ยังเป็นยางๆเลยนะคะ อันนี้คืออร่อยมากทานกับน้ำปลาพริกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ แล้วจะทดลองสูตรใหม่ๆกับหม้อทอดไร้น้ำมันใบนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆเรื่อยๆเลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหม้อรุ่นเดียวกับของแอน เดี๋ยวแอนแปะลิงก์ไว้ให้ล่างคลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้ใน Shopee นะคะ ไปละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ